เจรจาส่งสบู่กันอยู่เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศของการส่งสบู่ นี่เนาะบรรยากาศ กำลังเคลียร์กันอยู่ <laughs> เอออลังการเลยอันนี้เป็นนักขายเนาะถือว่านักขายอลังการได้เนี่ยขายได้ทุกๆอย่างเลย สบู่เราขายเนาะเราขายก่อนหนึ่งสองร้อยบาท ขายก่อนหนึ่งสองร้อยบาทซึ่งราคาของที่ส่งให้ก็เป็นราคาตามตามช่องคือร้อยห้าสิบบาทแล้วขายก่อนหนึ่งสองร้อยคู่หนึ่งสี่ร้อย สุดยอดเลยทีเดียวเนาะ อันนี้คือบรรยากาศ ทุกหยอดทุกบอลเนาะสาวๆสวยๆหรือบ่สวยก็ตามพอได้มีปัญหาฝ้าปัญหาสิวต่างๆหรือว่าอ่าส้นเท้าแตกก็ได้นี่เนาะสีเหลืองๆที่ว่าสาวเพิ่นกำลังถือนั่นเป็นปัญหาที่เขาได้คือส้นเท้าแตกเนาะส้นเท้าแตกพวกผิวพรรณเป็นครึขระบ่งามเนี่ยตัวทองสีเหลืองๆนี่ตัวนี้นะ เนาะแล้วก็มีสบู่แบบจุดสลิดเนาะนี่นี่ที่ที่ว่าบรรยายให้ฟังติเห็นบ่ อันนี้ขายดีเลย ขายดีเลยเนาะกำลังส่งกันอยู่ เนาะ ตัวของข้าพเจ้าบ่ได้ลงรถน้ำเขา <laughs> เออ ให้เพิ่นจัดการกระเดงเนาะอันนี้คือให้เบิ่งบรรยากาศโซกัน เคลียร์กัน สาวๆตอนตอนตอนแรกๆนี่คือเมย์จะเป็นคนขายหนาตาเห็ดเปิ้นๆอยู่เดี๋ยวนี้นะใส่สบู่เขาประจำเนาะเดี๋ยวนี้ลูกกำลังสนใจจะมาโพสต์ออนไลน์ขาย เนาะลูกก็เลยเลือกเอาสบู่เนาะเขาสิประมาณอ่าร้อย สองร้อยก่อนละจุดนี้จุดเดียว เนาะอันนี้คือสุดยอดเลยแต่แต่ละบอลเวลาลงสบู่เนาะเพราะว่าเขาขายกันเป็นแพ็คเด้ พอขายกันเป็นแพ็คแหละ อ่ามันเลยขายได้หลายเนาะส่งลงรถมันจะเป็นลังสองลังลังหนึ่งร้อยก่อนเขาจะเอาลังสองลังสินะแล้วแต่เนาะสบู่นี่สบู่จะขาดเนี่ยจังหน่อย อ่าตัวนี้สบู่ขาดเนี่ยของกำลังมามือว่านมือก่อนนี่ส่งสองมือนี่เบิดอีกแหละเนาะอันนี้คือต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าโรงงานส่งมาเดือนหนึ่งส่งให้สองเทื่อนั่นเองเนาะอันนี้คือบรรยากาศหลักๆโอเคนี่ให้เบิ่งบรรยากาศการขายสบู่ส่งสบู่เพิ่น เออนี่จัดการนี่นับนับเอาตัวนั้นเอาตัวนี้พอเพิ่นว่าพอเพิ่นเป็นแพทย์เนาะพอเพิ่นเป็นแพทย์เพิ่นไปขายสบู่รักษาสิวรักษาฝ้า คนใดภูมิใจเลยทีเดียว นี่คือให้เบิ่งบรรยากาศ สวยๆงามๆเออเดี๋ยวจะไปให้เบิ่งเบิ่งบรรยากาศนะลงไปทักทายเบิ่งก่อน นิดนึง สบายดีพ่อ โอ้อันนั้นอันนั้นแอบแอบแอบถ่ายวีดีโออยู่เด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งหน้าเพิ่นคือว่าเฮ็ดเป็นเพิ่นอยู่
น่าน่าน่าใส่เดี๋ยวสบู่ได้ใส่สบู่ตัวไหนนะ
เออ สบู่ดิเออสบู่ดินี่
อันนี้นั่งจับออกมาในลูก
เอ้นี่ธรรมดา
นี่นี่เอานั่งนี่นี่ถอดออกมาให้เขาเบิ่งนี่จะใส่ตัวนี้
อ่า เออเออคอลลาเจนเออนี่เฮ็ดเป็นเบิ่นป้าได้ได้ได้เมียใหม่หลังเดิมดินี่เออคือว่าหนาแม่งามๆคือผู้สาวหน่อยๆนี่
นั่นย่ามาใส่ตัวนั้นเอาจับนะ งามไม่ได้นะ
เอออันนี้ไอ้ซ้ำเนี่ยคอลลาเจน
โดย
โอเค
แม่นบ่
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 เออ โดย อันนั้นเด้อ
ซิวลงตัวนี้เพิ่นใส่
ตัวตัวดำเห็นบ่
โดย
ซิวลง
ตัวกะใส่
อันนั้นเด้อทาทาทาเป็นฝากับหอยถากเลยคู่กันหายทุกลาย
เออก็จะว่านาเขาฝาเขาออกแล้วก็สั่งนี่สิบก่อน
อืมตัวตัวนี้เขาสั่งอะไรบ่
เออค่อยสิบอก
ตัวนี้นี่บ่ใส่
บ่แต่ว่ามันบ่มี
มันมันหมดเออเออเออ
หอยถาก
โอเค เอารวยๆพอรวยๆชุดยอดชุดยอดเป็นจังได๋พ่อวันนี้มาให้มาเอาสบู่เพิ่มบ่
ตัวตัวตัวได้
ย่ามาเอาสบู่เพิ่มเนี่ย
โอ้มื้อนี้เอาได้เติบบ่มื้อนี้
ว่าเกือบร้อยก้อนพุ่นนะ
เออผู้น่ะเงินเพิ่นมาเอาสบู่ <laughs> แม่ใส่ตัวใดแม่เพราะว่าเห็นหน้าแม่งามๆเพราะว่าเมื่อวานในลง YouTube ไปลง ไปหน้าแม่เอาเฮ็ดตองๆพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไกลๆนำกันเพราะว่าเพราะว่าปกติแม่บ่เป็นหน้าสิเด้
บอกว่าตีแม่ใส่ตัวใด
เออแม่แม่ตัวตัวใดเป็นตัวนี้เห็นบ่ โอ้ แม่ใส่แบบใดเสาแรงเสาแรงสิบ่
ใส่เช้าแรกนะตอนอาบน้ำแน่ตอนสินอน
อืมใส่แบบนวดๆสิวะตามตามที่ว่าเนาะ โอ้สุดยอดเลยพอขายจะได้คือว่าขายดีเคยดีพอไปขายจะได้
ว่าขายตามท้องตลาดแน่หรือว่าขายมีลูกค้านี่แหละ
พอพอขายก่อนเท่าไหร่
ห้าสิบแล้วพอไปขาย
ห้าสิบพันกีบ
ห้าสิบพันกีบ
แสดงว่าอยู่ที่สองร้อยบาทเนาะประมาณเนาะ
เจ้า
ป้าโถ
ก่อนห้าสิบแล้ว
พอพอไปแบบว่านั่นไปขายแบบห้าสิบห้าสิบแบบว่าไปไปลงบ่ได้ก็แม่นเอาเลยเห็นบ่
แม่นลูกค้าเอาเลยดอกนะเออเพราะว่ามันแบบอ่าสบู่นี่มันเป็นสบู่คุณภาพเนาะเออ
โดย
ดี อ่าว่าอะไรใส่แล้วก็
โดย
หน้าฟ้าก็ออกสิกซิว
สรรพคุณหลายว่านับแต่อ่าซิวศอกซิวเสียนหรือว่าเป็นอ่าอ่ากินเตากินอ่าเม้นนี่แหละนะฮะ
โดยเอาพอไปบอกใส่พอพอลองสาธิตให้กับท่านผู้ชมเพิ่นฟังว่าเวลาพอไปนำเสนอเขาพอพอบอกเนี่ยเขาจะสื่อก่อนละห้าสิบนะเพราะมีคนถามมาเพราะว่าลูกไปบอกชูฟังไงให้เขาฟังอยู่อยู่จังหวัดเลยกับไชยบุรีเพิ่นว่าว่าพ่อเนี่ยนั่น ว่าพ่อขายก่อนละห้าสิบพันคู่ละแสนแมันบ่ขายเป็นคู่คู่ละแสนสิเลย
เออ
เขาเลยอยากเห็นหน้าเขาเลยว่าให้ถ่ายวิดีโอมาให้เนมเป็นผู้ใดลูกลูกบอกแล้วว่าพ่อเนี่ยเป็นแพทย์ว่าซั่นเด้พอแล้วแนะแนะแนะนำโตก่อนพอแล้วก็บอกวิธีขายขายจะจะได้ห้าสิบพัน
เอออ่าอันเรื่องสบู่นี่เนาะ
พอซื้อก่อนพอพอซื้อหยังอาอาชีพเป็นเป็นหยังสิก่อนก็ได้อะ
อ้าวอ่าชื่อพอพอบุญนอกเนาะสายสัมพันธ์เนาะอ่า แล้วก็อ่าการการใส่สบู่หรือว่าการอ่าสรรพคุณต่างๆน่ะอ่าคือว่าอ่าสบู่นี่มันอ่าสบู่ที่ผสมอ่าโสมหรือว่าผสมอ่าอ่าหากไม้ที่พิเศษว่าซั่นซะอ่าที่ว่าเขาเอามาก็มาสูหรือว่ามาล้างอื่นๆนี่ถือว่าได้รับผลเนี่ย
เป็นสมุนไพรเนาะ
มันเป็นสบู่สมุนไพรฆ่าเชื้อโรคได้ดี
โดย
นับแต่ซิวเป็นฝาเนาะหรือว่าผู้ชายเฮาอ่าเกี่ยวกับกินโตกินกายนี่แหละอ่าอ่าใส่แล้วก็สบายกายหอม
กินหอมเนาะ
กินหอมจ้าอืมแต่สำหรับผู้หญิงก็ใส่อ่าจำพวกท่าใบหนานะเวลาอาบน้ำมันมันก็สี อ่าให้ร่างกายอ่านุ่มนวลเนาะอ่านุ่มนวลแล้วก็อันสองมานี่ก็ฆ่าเชื้อไวรัสอื่นๆในร่างกายและโรคภูมิแพ้อื่นๆน่ะ
นวดโดย สิวฝาต่างๆแม่นบ่
เจ้าได้ก็สิวกากบ่หรือว่าสิวอ่าหน้ามันเลยซั่นนะเขาเจ้าก็ได้ใช้แล้วก็
อืม
นำข้าพเจ้าก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือว่ามันดีสรรพคุณนะคักนะ
คนเก่าคนคนเก่าเขาซื้อซ้ำตลอดบ่แม่ที่แม่ไปขาย
เจ้า
ซื้อเลยนะบ้านนี่ก็สิบก่อน
ซื้อเลยถือว่าเขาเจ้าเป็นลูกค้า
คน คนคนเก่าเขาให้ลองซื้อแล้วคนเก่าก็ซื้อเลยซื้อเลยสิบ่
จะซื้อเลยซื้อเลยเพื่อแนะนำไปให้อ่าลูกหลานเนาะเขาเจ้าสิใช้
คนอื่น เขาเขาจะดีเขา
อืม
เขาใช้ดีแล้วเขาจะติดตามนำเลยอยู่
วะ
นำเลยเนาะ
เจ้า
แสดงว่า
เออ
งานของเขามันไปได้ไกลเพราะว่าคนเก่าเนี่ยซื้อซ้ำเรื่อยๆเออแสดงว่าซื้อสายได้เบิดไปซื้อสายเบิดไปเนาะ
ซื้อซ้ำเลยซื้อซ้ำเลย เจ้าเออ
แม่นเบิ่งหน้าแม่นี่ออนซ่อนหน้าแม่เพิ่นแม่น เขาไปถ่วงแม่หลายบ่แม่นบ่ ไปดองเข้ามาจ้ะแม่ไปงาน
นะ ไปดองก็ก็ว่าเอ้ยนายนายนี่สมขาวแท้สมงามแท้เขาก็ว่า
ทาสบู่
เออ
นั่นเด้ตัวเองว่าสิตายแล้วก็บ่ตาย
เออ
อย่า
นี่แหละ
ไปเปลี่ยนเงินเขาก็ว่าอ้าว นายอีอันนี้คือต่างมาสุดนี้เขาก็ว่า
ใส่สบู่ดีโปรเมดนี่แหละอ่า
เออแม่
อืม
ปกติเนี่ยเขาบ่เคยถ่วงมันบ่
ว่า
บ่
มันบัดนี้พอเขาถ่วงเนี่ยตื่นมากูสิตายไปจักเขาถ่วงกูว่ากล้า
ไม่ว่านี่ไปส่งยาส่งว่าคือกันเขาว่าลงว่าเวียดอีสั่งสิมาเก็บนี่เฮาก็ว่า
อืม
ตะกี้คือว่าดำว่าแหละ
บ่ได้หน้าหน้าแม่มันมันบ่แม่นว่าคือเฮาทาแป้งเข้าใจบ่คันเฮาทาแป้งแบบมันยังเป็นหน้ามันแบบว่ามันเหมือนกับเคมีเนาะแบบว่าอันนี้มันเป็นอันนี้ของแม่เป็นธรรมชาติจะให้เขาเบิ่งเด้อ
จ้ะ อ่าธรรมชาติเลย
เออสมอายุหยังอันนี้ว่ามืดแน่ในห้องมืดเนาะอันนี้ให้เบิ่งว่าพู้นน่ะอ่องตองเลยเด้
อายุก็ห้าสิบเลยนะ
หน้าพ่อก็ใส่เฮือนบ่
ห้าสิบ
แต่ก็ใส่คือการสุคือกัน
เออ อืมแต่พอใช้เราขายดอก
โอ้
อ่า
นะ
สุคือกันนะ
เอออย่างพอพอขายฟังแต่ว่าขายก่อนนะหาสิบพันไปขายได้จะได้เขาเงิดอยู่บ่เขาพอขายเก่งหลายเก่งหลาย
เงินจ้ะ
สุดยอดเนาะ
สี่สิบก็บ่ขายนะขายห้าสิบ
สี่สิบกับบ่ขายขายห้าสิบ
เยอะ ค่าสิบแล้วค่าน้ำมันรถเด้อเออ
โอเค เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ให้
เออ
สุดยอดสุดยอดอ่ะพอขอบใจ
ลูกสาวใส่เด้อ
เออ
ขอบใจ
ลูกสาวหลาก็ใส่
เออแล้ว
อ่ะ
เอาเงินให้แม่บ่เอามาอุ้มลูกมาอุ้มเสือลูก
อันนี้ เนาะอันนี้เบิ่งให้ไทยเพิ่นเห็นว่าอันนั้น
อืมมา
ให้เป็นตัวแทน ยังบ่ทันถึงเดือนแม่นบ่บ่ทันถึงเดือนเนาะ
บ่ทันได้ถึงเดือนบ่
บ่ทันถึงเดือนบ่
จับแม่แม่จับโลดลูกก็สิจับเงินนำ
ได้กำไรไปหลายเติบเลยจักล้านน่ะ
จ้าลูกเอาลูกเอา
บ่บ่เป็นตัวเลขได้บ่จักล้านกีบน่ะ
สามสูตรนี่ก็ ไล่ทิมๆก็สามพันแล้วก็ได้แปดเก้าแสนแล้วได้กำไร
ถึงบ่
เก้าแสน
ได้ได้บ่เก้าแสน ยังบ่ทันรวมซุมนี่
บ่ทันได้รวมดอกอันนี้บ่ตัวเก่าตัวเก่า
เออนี่ นั่นเออ
เออก็ได้เก้าแสนเลย
เก้าสิบก่อน
แม่นเก้าสิบก่อนเราก็ได้ไปแล้วเก้าแสน
โอ้ เออเออเออโอเคโอเคอ่ะใช่ล่ะมาถ่ายรูปต่อ
ไอ้พวกบัดนี้แม่สิจับเงินได้บัดนี้
<laughs> เออให้
เพราะว่าเขาสิว่าเอาแม่บ้านส่งของคือบ่เห็นเงินนี่เด้
<laughs>
เงินจังนับบ่เป็นหยังของลูกบ่กันนะ
เอาเอาหนึ่งสองสาม
ต้องต้องต้องเฮ็ดเงินพร้อมเด้
อันไหนมานับหนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม แสงมาจากแจ้งนิดนึงเนาะ
น้ำหกสิบแต่เขาบริเซียได้ก่อนเขาบริเซียเลยของหกสิบเลยนะหกสิบเต็มเลยเนี่ย
ได้ว่าสบู่ตัวสีเหลือง
เออก็อยากได้ใส่ไม้อยากจะไม้เนาะ
ตัวสีเหลือง
นี่เด็
สีเหลืองอยู่ในเวลาอาบนี่นะไอ้พวกมึก
ผิวมัน มึกเท่านี่ออกแม่ตะกี้ข่อยให้หลายในมึกเท่าข่อยคู่ออกเอง
ที่คอยออกนะ มันแบบผิวเฮ็ดให้ผิวผิวใส
อืมผิวกระสุนไพ่ว่าข่อยพวกแต่ผิวก็ไม่ได้ใส่ ก็ใส่สบู่นี่มา
ตัวนี้เป็นบ่
ตั้งแต่ เออ
แม่น
ก็อาบน้ำน้ำเขาช่วยมันนานนาคนก็ถ้าใส่กระเป๋งคุณพวกซื่อๆครีมเขายังไม่เคยใส่
ตัวนี้หันล่างปาไว้จากหนึ่งนาทีเลยเลยล้างออกล้างมันนวด
ออกหนาก่อนตัวนี้
ห้องน้ำก่อน
แม่นไว้จาก
ของมันบ่แพงมันไปได้ง่ายแล้วก็รายได้มันก็โอเคนะเข้าไหมรายได้มันโอเค
ครีมเขาแต่ว่าเขายังไปซื้อ
สีเหลืองหัน สีเหลืองหันอาบน้ำได้เลย อาบน้ำตัวดับกลิ่นโต
ขี้เหร่ห่อนซ่ามันหาย
สองสามมื้อมีกลิ่นก็ได้
ซาผมก็ได้ผมกับโบลุนบอล ตะกี้ผมเอื่อยลูกจะสิเป็นกำเป็นกำออกมา
เออโดนแล้วนี่
นี่ซาลูก
ตัวนี้มันหางแขติดเลย
น้ำผึ้ง
ตัวนี้น้ำผึ้งกับโสม
น้ำผึ้ง ตัวนี้หางแขก
อ๋อหอม
อ่าก็
เริ่มก่อน
นี่ตัวนี้หางแขก
ตัวนี้หางแขกกับหอยทาก
ตัวนี้
เป็นน้องไปลักกินสบู่ไว้แต่
ตาที่หน่อยหายน้ำใช่
ไป
ใช่ค่ะ
ไปลักกินสบู่
น้อยให้น้ำเห็นก้อนนี้ที่มันให้ให้กินที่มันเป็นขนม
เออ
เออ
ก็มันน้องกาแฟนี่ยังไง
สบู่ตีนแตก เขาว่าสสบู่ตัวตัวตีนแตกนี่เขาจะได้หลาย
พูดลูกเกี่ยวกับไปไหนกับเธอคอย จะพูดที่แดงเขายังจะก้อน
ยังยังอยู่ติ
อืม
อยู่ในรถเออเพราะว่า เขาจะได้หลายอยู่ทางนั้นปากซอง
ปักซองเลยสี่แสนเกิดเดี๋ยวคนละเหมือนของเขา เมื่อเขาไม่จะปักซองนั้น
อ่าก็ต้องปากซองไปท่าแต้งแหล้วกับปากซองตัว
เอาทางท่าแตงซัดขึ้นไป
อ่าปากซองสองจุด
อามาจนรถทีหลังบอกออกหกแก๊สใหญ่ ที่เมื่อเลยไปใคร
ยูวาปี ยูวาปีเป็น
ว่าพี่ก็ไปเหรอบ่
เป็นคนเก่าดิเป็นเป็นคนเก่าสมัยนั้นนู่น
ว่าปีคนข่อยคือกันสะพอห้องเด้
โอ้ สมอนนั่นบ่
เออเออเออ
สะพอยังอยู่
ฮะ
กาแฟกาแฟ
กาแฟ
ค่ะเครื่องมือ
เก่งเก่ง
อันนั้น
มันมันไปนำกันเลย
อันนั้นได้สะพอนอันใดบ้านนี่ก็ได้สะพอนแล้วเป็นสี่หากับเจ้าข่อยพ่อแล้วก็ได้แต่สามสิบเปอร์เซ็นต์มานี่เขาก็จะพอหาอีก
อืม ข้อยก็สิหาตัวแทนต่อ
เออเจ้าหาตัวแทนข่อยหมดชิดกับเจ้าแล้ว
หาเป็นเมืองเลยเด้อ
เจ้ายังร้อยหนึ่ง
หาเป็นเมืองเอา
หาเป็นเมืองหาเมืองปากซอง
อยู่
เมื่อก่อนนี่
เออ
สนใจหั้นนะแต่ว่า
เออสนใจกันเรื่องของเจ้าอันนั้นบ่เป็น
ว่า
แต่ว่าได้ว่า
หยัง ได้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเจ้า
แล้วแล้วหูสบู่เฮาได้ติ แล้วหูสบู่ยังบ่
เราก็เห็นแต่เอื้อยลงเฟซขายหยัง
โอ้แต่แต่ว่าเราก็
เห็นว่าเฮาขายดีหยังเราก็สินั่นเราอยากเฮ็ดนำนั่นแหละ
อืม
เลยถาม
เออเราเลยถาม
โอเคโอเค
ก็บอกสู่แม่ฟังอยู่เออ
เจ้าเอาเองโลด
บอกแล้วพอได้ขายได้กำไรได้เงินเพิ่ม
ได้หมดแล้ว ได้กำไรอีก เนี่ยได้แต่
คือแบบแบบแบบว่าเขาเฮ็ดเป็นเสริมๆกันบ่เป็นหยังนะเขาแต่ว่าเขาเข้าใจแผนเฮาบ่ซีเรียสว่าซั่นซะ
ได้ห้าคน
มีแต่เออเข้าใจเป็นเฮาก็ซอยกันตามงานเฮาไปสินะเฮาเฮาเฮาบ่บังคับกันนะมีแต่ว่า
นี่แล้วแหละโทรศัพท์เนี่ยก็ตัดไปแล้วข่อยก็เป็น
เออ
ธุรกิจขายสบู่ก็ยังได้ไปเที่ยวสนใจหยังวะ
อืมใช่
เนาะเอาจังซั่นแล้ว
ธุรกิจไผ
คุมื้อนี้เทรนด์ของของโลกนี่อันดับหนึ่งเลยเด้
เออ กำไก่อนออกไปเลยก่อนหนึ่งก็ได้เลยสิบพันกีบให้ใช้ได้เงิน
เอ้าอันนี้ขายออนไลน์ อันนี้อันนี้ลูก
เนาะ
สิบพันกว่า
เอื้อยของน้องเอง
ขนาดเขาเอากำไรซื่อบ่
เอากำไรสำนันอุดบ่ได้เอาลายอีกแต่เก่ายังขายสามสิบห้า
อันนี้เป็นร้านเรานี่บ่แม่น
ยังขนาด
มามาแต่มีขายสามสิบห้าว่าคิดใหม่
ผู้อื่น
ขายสามสิบพอแล้ว
เออ
อืม
แสดงว่าตอนทำอิฐเนี่ยขนาดว่าเขาขายเอากำไรยังบ่ทันหูแผนเนาะ
เอาว่า อืม
คันหูแผนลึกเป็นแสดงมันมีลึกกว่านั้นตัวนั่นน่ะเออ
เลยมามาให้ลูกสาวขูดมันขูดมันสามสิบก่อนหนึ่งแม่ซื้อสิถือก่อนเท่าไรเลย
เออ
กำไรเท่าไรมันมันว่าโอ้ยแม่เอ้ยสามสิบจะก็พอแล้วมันว่า
เออก็
ออกไปก่อนหนึ่งก็สิบพันกีบเลยสิเอาใจมันว่าสิก็เลยว่าขายไปสามสิบ
เออ
บ่ได้ขายได้ร้อยห้าสิบ
บัดบัดนี้เด้อ
แต่มันออกไปเพราะเนี่ยเราอยากได้ตามแผนเขาพี่นะ
เออบัดบัดนี้เวลาเขาถามว่าเอ้า
แม่นละวะ อืม
เจ้าสมัครกันโอ้
ก่อนอะไรหรอเนี่ยบางที
ข่อยบ่ได้กำไรข่อยขายเอาไปเที่ยวว่าซี่เด้อเอาไปเที่ยวเออขายไปเที่ยว
แม่นขายเอาไปเที่ยวขายเอา ขายเอาเว้าเรื่องเรื่องแผนเขาพี่นะเขา
เออขายเอาไปเที่ยวว่าซั่น ที่จริงมันที่จริงมันก็อยู่ในหันแหละ
สะพอนสะพอนเอา
อืม
อยู่แล้ว
สามสุดมาเดียวเลยว่ะ
ที่จริงมันก็อยู่นั่นแหละเออ
โอ้ยเขาก็มีวิธีนั้นแหละเนาะ
สะพอนมากเลยสามสุดมาเดียวเลย
อืม
ผู้ที่เขาจกที่เจ้าเบิดเลยคนกว่า
อ่า โอเคเรียบร้อย
เนาะ
หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบก้อนพอดี ขอข้อมูลแล้วที่ตัวที่อยู่จดเดี๋ยวเนาะ
ข้อมูลเราไปเรียบร้อย
เออเออเออ
ที่ยูส่งมา
อย่าอย่า
อาที่ยูส่งมาก็ตามไปนี้เลย
อย่าลืมที่โมเด้อคือเริ่มเลยมื้อแรก
เจอรี่นะ
คือ
เริ่มเลยเพราะว่าได้แล้ว
แม่
เออนวดตัวเขียวก่อนนวดตัวเขียวก่อนแล้วก็นวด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 ให้มันเต็มที่แล้วก็ อาบตัวเหลืองแล้วก็ล้างตัวเหลืองออก
โอ้เพิ่นก็อยู่ในนี้
นี่เนี่ยแบบบ่บ่ต้องประหยัดมัน
ขอดูรายละเอียด
บ่ต้องประหยัดมันเพราะว่าเวลาสมมุติเขาเริ่มตลาดอะเนาะเวลาพี่เริ่มเป็นผู้นำตลาดคือพี่จะได้มี ของพี่ใช้เองไงพี่บ่ได้ซื้อดอกเพราะว่าบริษัทจะ support เอง
นวดนวดตัวนั้นแล้วล้างก่อนแล้วก็มาทา
เออ
บอบอบอ
เอออันนั้น
ไม่ต้องล้างก็ทับไปเลย
เอ้า
เอ่อตัวเขียวหั่นเฉพาะนวดหน้า
บอบอ
แล้วตัวที่สองทับไปเลย
ว่าล้างออก
อ๋อล้างออก
ล้างออกก่อนแหละ
อ๋อ
ล้างตัวนวดแล้วก็จังจังตัวสุดท้ายปกติเออสองรอบเออสองรอบแต่ว่าให้รอบเขียวก่อน
อ๋ออ๋อสองรอบสองรอบ อ๋ออ๋อ
แบบนี้แหละแต่ว่าให้ให้เก็บภาพแรกก่อนให้ได้เด้อ เพราะว่าผมอยากได้แบบแบบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารอบหน้าจะถ่ายวิดีโอมาที่นี่จะได้เป็นโปรโมทเพจเพราะว่าทุกคนนี่นะ ขนาด เขาบ่ได้ตั้งใจใส่ยังมาใหม่นะเนาะคือคือยังพี่แต่งบ่ได้ตั้งใจใส่ตั้งแต่แรกเนาะก็บ่ได้ตั้งใจมากมายเดี๋ยวเราก็ลองมึงไปมาแต่ว่าแต่ว่าไอ้ พี่บุญเลี้ยงอ่ะตั้งใจแห้ง
ขอหน้าเต็มเต็มหนึ่ง
เออเอาเอาให้ลูก
เออ
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเจอสิบ่แม่นผู้นี้
เก็บไว้แล้ว เก็บไว้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกก่อนมันมันชัดเจน
เพราะว่ากล้องตัวเองมันมันไม่สวย
<laughs> เออเนาะ
กล้องมันลาย
เนี่ยเห็นไหม
เออเออ
หน้านะ
เก็บไว้ให้ดูว่าที่นี่
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะไม่เป็นคนแบบนี้ จะเป็นคนที่เลิศมาก
ต้องต้องต้องเก็บข้อมูลให้ให้เพิ่นไว้ว่าแนวใดนะมันจังสะดวก ของของของหนาพี่ยังบ่แห้งทอพี่บ่เลี้ยงโอ้ยผมธรรมดา
พี่แต่งกับข้าคนนี้
พี่แต่งนั้น
มัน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 ตอนแรกมันเด่นเนาะแล้วมันก็เลยจางออกจางออกมันก็เลยกว้างเพราะว่าเราเหมือนขายน้ำมัน
อืม มันตีวงกว้าง
อืมอืม
ขายน้ำมัน
แม่นแม่นถือไอ้น้ำมันเป็นอาจารย์พี่เคยเป็นถือไอ้น้ำมัน
บ่ อืมอืม
กับเห็ดกับเขาหนึ่งเด้อคนที่ขายอาหารตามสั่งหนึ่งมันพุ่งเด้ขายน้ำมันนี่แม่นอีก
เออเออเออ อืมอืมอืม
ขายน้ำมันก็เลยลูกค้าก็เลยอยู่กับกลุ่มน้ำมันก็เลยขายอยู่นี่เป็นจุดอยู่นี่
อืมอืม
ตะกี้นะหน่อยน่ะพี่ เนี่ยเห็นไหมมันมันยังเหลือนิดนึงอยู่นะมันไม่ใช่หมดตะกี้น่ะขึ้นขึ้นถึงยักษ์เลยนะตรงนี้ก็เป็นหนวดเนี่ยตรงเนี้ยตอนที่เจซียังหน้าดำอยู่นะ
เป็นตาหยาดเนาะ บอกมาเป็นตาหยาดเออเออเออ
เอาแม่นอาจารย์ เพราะว่าพี่พี่บ่ได้มีปัญหาคือเพิ่นแต่ว่าพี่มีปัญหาเรื่องมดลูกผู้หญิงน่ะถ้าแบบ
อืมอืมอืมแม่นอยู่
เรื่องอันร่างกายเขาบ่ปกติเป็น ตัวนี้น่ะพี่บ่เป็นประจำเดือนอยู่ห้าปี
อืม
แล้วพี่มาขึ้นหน้าพี่ไปเฮ็ดอาหารตามสั่งบัดนี้มันก็เลยฟูขึ้นหน้าดำแบบโอ้ย
อยู่กินลาบกระต่ายก่อนอาจารย์
โอ้แล้วก็แต่
กินบ่เป็น
บ่ บ่บ่อ่าบ่ได้กิน
ก็ว่าเลยก็ว่า
กินบ่เป็นสามทุ่มเนาะ
ครับ อืม
สามโมง ตื่นเช้ามาหอดคำนี่ขายเมดเลยสบู่หกสิบก้อนขายราคาร้อยห้าสิบ
แสดงว่าอันนั้นเราเราลงทุนสี่พันกำไรได้เท่าไหร่
ลงทุนสี่พัน
กำไรห้าพัน
ได้เก้าพันเป็นกำไรห้าพันเป็นเงินเก้าพันกำไรเกินทุน
เขาจะเป็นอย่างสิเขารวย
ด้วย
รวยกว่าขายแตงโม
สิไปขายหยังสิได้กำไรมือละห้าพัน
เขาขายแตงโมมาเลยมือหนึงเขาได้กำไรห้าพันบาทมึงไหมนี่แหละคือนักขาย
ขายขายแตงโมก็ได้เงินแต่ว่ามัน ยากไปเอามาแล้วก็ยากมาใส่ยาก
อืมหนักมันหนัก
มันหนักมันหน่วยไงแต่ว่าสบู่เฮาให้ไปเลยให้ไปเลยบ่ได้ยากหยัง
อืม
มือหนึ่งหกสิบก้อนขนาดเทื่อแรกเทื่อแรกเทื่อแรก
เอ้าแนวเฮาเฮาไปเปิดโอกาสเขาเออแบบฝีมือพี่หนุ่ยแล้วเมื่อคืนเนี่ยดีใจแทนเขาบ่
ดีใจดีใจ
ดีใจเนาะ
เขามีรายได้มือละห้าพันดีใจ
นี่ อยากอยากได้ยินจังสิแล้วแล้วพี่เอาตัวนี้ไปไปบอกอันนั้นอันนั้นอันนั้นทารี่ไปบอกพี่แตงไปบอก
อ่า
ที่นี่มันมันเป็นประสบการณ์จริงเอออลังการนี่ดิ
สุดยอดสุดยอด แต่คนก็บ่เคยขายเป็นแม่ค้าแตงโมเป็นแม่ค้าแตงโมซื่อๆแต่ว่าเฮาเฮาก็อยากให้เขาได้โอกาสนะเนาะเฮาก็ไปแนะนำให้เขาจังซี่นะ
อืม ไปถาก็หอดอันนั้นอันสามทุ่ม
แม่นไปท่าฮอดสามทุ่ม
เมื่อคืนนี้สำนะ
แม่นเทิงเทิงเมื่อยเทิงอยากหลับอยากนอนแต่ว่าเฮาก็ท่าเขานะเพราะว่าเฮาอยากให้คนมีโอกาสที่ดีเนาะอยากให้
เอ้าพี่นึกว่าสู้ๆว่า เขาเปิดธุรกิจแบบออนไลน์ขายสบู่หอยหอยหอมมันสิขายได้ปานนี้บ่
แม่น
บ่ได้เนาะ
ขายบ่ได้
บ่มีทางไงขนาดว่าจะเปิดมาจักบินอะไรมันเขาจะขายเทื่อละนี่เด้เห็นบ่
อ่ากำไรมือเดียวห้าพัน
มันคน กำไรมื้อเดียวเขาได้ห้าพันบาท
เปิดบิลครั้งแรกสี่พันบาทได้เก้าพันได้กำไรห้าพัน
อืม
แล้วคนก็บ่เคยขายสบู่ ครั้งแรกเป็นแม่ค้าแตงโมแต่ว่าขายแตงโมก็เลยเอาสบู่ไปนำก็ขายอยู่บ้านแน่พอดีไปเว้าให้เพิ่นอยู่บ้านเนาะไปบอกเพิ่นอยู่บ้านสักคุณอะไรทำไมคนมาหุ่มเต็มเพราะเฮาออกมาคนลังซื้อแบบอัศจรรย์
อืม อืม สุดยอดเนาะ
เป็นตาเงิด
เพื่อเพื่อเพื่อแต่ละขายได้คนในบ้านบ่จักซื้อ
แม่น
คนในบ้านเมื่อคืนตื้อไปจังเนาะ
แม่นย้อนกระลุ่มซื้อ
เออสุดยอดสุดยอดอ้าวอลังการดีใจนำเราเนาะ
ดีใจดีใจ
<laughs> สุดยอดสุดยอด